เอาละครับ ก่อนรับชมคลิปเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์กับกด sub ให้ช่องเล็กๆ อย่างผมด้วยนะครับ
เอาละครับสวัสดีเราผู้เล่น eFootball สองพันยี่สิบสาม ทุกท่านด้วยนะครับ ในที่สุดครับวันนี้ผมก็สามารถขึ้น Division หนึ่งได้แล้วเว้ย เออผมทำได้แล้วนะครับ ก็หลังจากที่เล่นเกมนี้มาเนี่ยได้ ห้า ปีเลยนะ ผมเล่นตอนปี สองพันสิบเจ็ด หรือว่าเอ่อสองพันสิบแปด เนี่ยแหละนะครับ ก็คือเพื่อนนะชวนเล่นก่อนนั้นนะผมเล่น Free Fire ไม่ใช่ Free Fire <laughs> ฟีฟ่าเออฟีฟ่าออนไลน์นะครับ เล่นฟีฟ่าออนไลน์มาโดยตลอดแล้วเพื่อนเนี่ยชวนเล่น PES นะครับ ก็เคยก็คือเล่นมาหลายปีแล้วแหละ แต่ว่าผมเนี่ยจะชอบลงในส่วนของอีเวนต์แล้วก็ปั้นตัวนักเตะไปเล่นกับเพื่อนมากกว่านะครับ แบบเล่นกับเพื่อนกันเองไม่ค่อยได้ลงดิวิชั่นเท่าไหร่นะครับ เอาละครับจริงๆแล้วไอ้แมตช์นี้เนี่ยเป็นเป็นแมตช์ที่ผมพยายามจะทำรีวิวคริสเตียโนโรนัลโดกับฮาเมสโรดริเกสนะครับ อ่าลาเฟลเลยเอาคืนมาให้คาร์ลอส อ่าตอกมาให้ฮาเมสโรดริเกสยิงไกลไปหนึ่งที่โอ้โหบล็อกว่ะอ่ะเจอราร์ดใจขึ้นไปก่อน อ่าไรการ์ดมาโดยิงกันหน่อยโอ้โหโดนเบียดหัวทิ่มเลย <laughs> พี่โดฟ้องอยู่ครับไป ยังไงเอาโอเคยังได้บอลอยู่โอ้ยคิมมิก ยังไงดักบอลไว้ เอาโอเคได้อยู่ครับแบ็คเกนบาวเวอร์ดักบอลได้อยู่อ่าเลยเอามาไฮโดไปครับ เอาครับเอาแล้วครับยังไงอาอูไหลมาเจอหลาดไม่ได้ยิง
He's taken that really cleanly.
<laughs> นี่ครับ ก็คือจะรีวิวโรนัลโดอยู่ครับก็เลยแบบไม่ได้อัดตอนเลือกตรงเลือกตัวอะไรมาเลยนะครับเนี่ย
Out to the right.
อ่า โดนบุกทางเปวะซาร่าวะยังไงวะเอาดักก่อนดักทางไว้ก่อน โอเค อุ้ยเขาก็ชิงโหดเหมือนกันนะเอาโอเคคาฟูดักได้อุ้ยกูทำอะไรวะเนี่ย <laughs> ก็คือมันจะเป็นแมตช์ที่เลื่อนชั้นด้วยนะครับผมก็เลยแบบเล่นเก่งๆหน่อยนึงไงอ่ะไปลาอู โอ้โหไม่ทะลุ
And that interception was
อืมไม่ทะลุอ่ะจอนี้เอาบ้าดักได้มาเขาเล่นเอ็มบัปเป้ครับ
most necessary. Well read.
เอาไรกาดักได้อยู่อันนี้คือมันแหลกนะมันหน่วงฮะ อ่าสาเหตุหนึ่งที่ผมยังขึ้นดิวิชั่นสูงๆแต่ก่อนไม่ได้ก็คือมัน มันเป็นเรื่องของความหน่วงด้วยผมจ่ายไม่ออกนะครับบางจังหวะอ่าไปอุ้ยโดนบุก ยังไงเฮ้ยเอ็มบัปเป้โอเคมาดีนี่ดักได้อยู่ อ่าเจลาจ่ายไปลาอู
Defending his corner
ไหลโรนัลโดต่อ
stood up very well to his man.
ไป ให้เลเอาต่อครับยังไงครับโดวิ่งไปแล้วเลเอา
And it's played forward.
ยังไงครับแทง ทะลุช่องยิงช่องแคบมาริกาเรียบร้อย
He's got to be in here.
<laughs> พี่โดร่างนี้ยอมรับว่ายิงคมจริงๆครับ ยิงคมแล้วก็โมโหดด้วยนะครับ
He leads the way
อ่าครับเรียบร้อยหนึ่งศูนย์ มาแล้วมาแล้ว อ่าอันนี้แมตช์นี้อาจจะเป็นโชคดีของผมด้วยก็คือผมไม่เจอตึงมากนะครับผมเจอคนที่อยู่ดิวิชั่นเดียวกันนะครับ โอเคเริ่มเกมมาคิมมิก
Crucial lead.
อ่าเดบอยครับไม่รู้เดบอยปีอะไรครับผมไม่ได้ดูเหมือนกันนะฮะ นี่ครับอือหือเอาไม่อยู่เอ็มเบ้เอาไม่อยู่อ่ะโอเค ปาดได้อยู่อ่ะชไมเคิลปาดออกมาครับ
Back it comes.
โอ้ยแหลก โอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ นะครับอ่าไอเมื่อกี้มันแหลกนะครับ โอเคดักได้เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมันลั่นอย่างนั้นวะ <laughs> โอเคจอห์นนี่บ้า อ่าให้มาคิมิกยังไงอ่านี้ผมพยายามดักไว้อยู่นะครับดักทางไว้ โอ้บีบไม่ได้เลยว่ะ โอเคชไมเคิลออกมาปาดดีเว้ย โอเคโดไป โอ้โห ผมเล่นเยอะไปหน่อย น่าจะแทงให้เจอหลาดไปนะเมื่อกี้ อ่าข้อผิดพลาดผมก็มีเหมือนกันครับ โอ้ เปิดมาอย่างนี้โอ้ยกระโดดปัดดีเหลือเกินนะครับชไมเคิล อ่าโดไหลโอ้โหทิปเปีย โอเคเขาก็ยังเล่นพลาดเหมือนกันครับ ค่อนข้างพลาดเยอะนะครับเออผมเล่นพลาดเยอะเหมือนกันอ่ายกให้เลยเอา อ่าใจมาให้โดอ่าตบกลับมาลาอูยิงโอ้โหติดเซฟ นะ ผมเล่นแผนใหม่ครับแผนใหม่ที่ผมคิดเอาเองนะฮะก็คือปรับตำแหน่งเอาเองนะครับ สไตล์เป็นคลองบอลครับ อ่าฮาเมสเปิดมาฮาเมสแรงน้อยมากข้อเสียของฮาเมสอ่าทีมชาตินะครับแรงโคตรน้อยเลย โอเค ยังไงเอ้า อ๋อมันฟาวมันฟาวฮะ เออผมลืมไปเมื่อกี้มันฟาว โอเคกันไว้ก่อนกันไว้ก่อนไล่ก่อนเอาเขาเล่นอะไรวะ <laughs> คือเขาก็เล่นพลาดเหมือนกันด้วยผมถึงบอกว่าว่ามันเป็นความโชคดีของผมด้วยที่ผมไม่เจอดิวิชั่นหนึ่งนะครับ ถ้าเจอดิวิชั่นหนึ่งนี่อาจจะตึงแบบตึงโคตรๆแหละอาจจะมีเสมอ อ่าโอเคจบครึ่งแรกกันได้อยู่ครับ อ่านี่ครับผมจะให้ดูแผนของผมครับอันนี้คือเขาครองบอลเยอะกว่ามากเลยนะแต่ผมยิงเยอะกว่าไงอ่านี่คือแผนของผมครับเป็นแผนของเรอัลมาดริดเมื่อปี สองพันสอง ครับก็คือ มีปีกบุกข้างเดียวที่เหลือเนี่ยจะเป็นคอยปั้นเกมคอยปั้นบอลอะไรประมาณนี้นะครับก็คือเราจะเล่นแบบทะลุทะลวง จากฝั่งปีกเนี่ยแค่ข้างเดียวพอที่เหลือเนี่ยเราจะเอาแน่นนะครับ โอเคหน้าสองคนอะไรเงี้ยเออมาดริดสองพันสองเล่นแบบนี้นะฮะ ก็นำทัพโดยลาอูผมก็มีลาอูอยู่แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยงานเยอะเยอะจนไม่สามารถแบบทำรีวิวทันอ่ะโอเคนะครับ โอเคนะเริ่มเกมมา อ่าเขาให้มาเว้ย ยังไงเลวันดอฟสกี้เดบอยโอเคดักได้อยู่ห้าเมตรเอ้ยโอ้โห เล่นท่ายากไปหน่อยครับบอลไม่ถึงอะเขาดักได้ไปลาอูตบกลับมาให้ไลกาด โอเคยกไป ไม่ไม่หลุดโอเคกูกระตุกเล็กน้อยอะผมก็กระตุกด้วย <laughs> โอเคโอ้โหโดน ผมดูเขาครองบอลเยอะเหมือนกันนะโอเคครับโทนี่โค้ดดักได้ครับลาอูไฮโดครับอ่าจะให้เลยเอายังไงเฮ้ยมันทำไมมันเหมือนช้าวะมันดึงมันล้างไว้เหรอทิปเปียโอ้โหสกัดไม่โดนอีกลาอูกูยังไง อ่าเปดีบุกมาแล้วครับอ่าซาร่าตบกลับมาโอเคไร้กาดขายาวดักได้ครับแต่ว่า <laughs> ล้มไปละล้มนานไปหน่อยฮะ โอ้ยยังไงดีนะเขาจ่ายไม่ตรงอ่ะอ่าไร้กาดมาครับไฮโดครับตอกส้นมาให้ลาอู โอเค โค้ชครับไปให้คาฟูต่อครับ โอเคถึงลาอูอ่ะถึงว่ายังไงโอ้โหคาเซครับไม่ใช่คาเซโรเมโรอ่าโรเมโรได้อยู่โรเมโรเขาดักผมได้นะครับ ไป คือโดนเขาคงบอลเยอะจริงๆนะแต่ผมเน้นสวนเลย โอเคจ่ายให้เบ้อยู่แล้วจริงๆเขาน่าจะเอาเอ็มบัปเป้ไปยืนกองหน้านะ โอ้โหแต่มันก็เขาก็เล่นแบบโหดเหมือนกันนะโอ้ยเกือบโดน <laughs> เกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้วชไมเคิลเซฟ โอเคโทนี่โค้ดอ่าไหลมา นี่ครับ ไม่ถึงฮะ อ่าโรนัลโดข้อเสียร่างเนี้ยคือช้าแบบผมมองว่าช้ามากๆเลยนะครับร่างเนี้ย คือโดร่างร้อยเนี่ยยังวิ่งเร็วเร็วกว่าอีกนะครับโอ้โหโดนเขาบุกทางปีกแล้ว <laughs> นี่ครับยังไง เนี่ยมัน เขากะจะเปิดผมว่าเขากะจะเปิดเว้ยแต่ว่า เหมือนเขาควบคุมไม่ดีอ่ะเออเขาก็เล่นพลาด เยอะเหมือนกัน โอเคมันดีนี่ จ่ายให้คาฟูยังไง เอ้า <laughs> อันนี้ผมก็เล่นแบบจริงๆต่างคนต่างพลาดนะ สมมติถึงบอกไงอ่าผมโชคดีด้วยนะครับ อุ้ยฮาเมสมันแรงหมดแล้วว่ะ ฝืนใช้ไงเออฮาเมสมันผมอยากได้ช็อตฮาเมสอะไรประมาณเนี้ย โอเค ลาอูให้โดโดให้ลาอูต่อครับ ไปยิงไม่ได้ครับโทนี่โค้ดโมเข้าไปโอ้โหติดเซฟยึดขี้ เขาใช้ใครวะ ใช่ไหมเคลื่อนเหมือนผมปะวะ หัวทองทองอ่ะ โอเคฮาเมสครับ เดี๋ยวฮาเมสเปิดมุมฮะ ไปเปิดไป เฟงปาเคน เบเคนเบลเออร์ครับ เรียบร้อยครับสองศูนย์แล้วฮะ โอเคแบบตอนแรกผมก็เล่นพลาดแบบผมเก่งนะเออหนึ่งศูนย์นะมันไม่น่าไว้วางใจไง นะครับ มา เริ่มเกมกันต่อครับอันนี้คือผมต้องครองสกอร์ให้ได้แล้วคราวนี้ โอเคไลกาด ได้อยู่อ่าเลยเอา อันนี้คือผมลืมเปลี่ยนตัวหมดเลยนะเออผมตื่นเต้นมากอะจริงๆผมแบบ ไม่ได้ดูเลยว่าตัวไหนแรงหมดหลอดหมดเนี้ยคือไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยนะครับ อ๋อเขาใช้โอลิเวอร์คานอ่านี่เนี่ยผมกดจะเปลี่ยนตัวละก็คือจะเอาตัววิ่งเร็วมานะครับเน้นแบบ สวนปิดกล่องสวนปิดกล่องอ่ะเออปิดเกมนะปิดกล้องอะไรวะ <laughs> กู โอเค โอ้โหจะเปิดเนี่ยนี่ครับมันหน่วงเออ อือหือยังดีมันนี่นี่มาบล็อกได้อะ เห็นไหมมันหน่วงมันหน่วง เขาอาจจะ ไม่แน่เขาอาจจะหน่วงด้วยนะ แต่ผมเคยเล่นกับน้องผมนะ ผมมาโคตรหน่วงเลย แต่น้องผมมาเล่นโคตรลื่นเลยนะครับ อ่านี้เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อน เออใช่ ผมเปลี่ยนตัวแล้วเขาก็เหมือนออกไปเลย เพราะว่ามันก็แปดสิบ แปดสิบหกแล้ว นะครับ เหมือนไม่รู้ว่าผมกวนตีนเขาหรือเปล่า เขาอาจจะคิดว่าผมไปกวนตีนเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ผมก็เลยกดออกไปเลยนะครับ และเรียบร้อยครับ ขึ้นดิวิชั่นหนึ่ง จนได้ฮะ เล่นมาห้าปีนะครับ เพิ่งขึ้นมานะ จริงๆ ที่ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งไม่ได้ มันอาจจะเป็นเพราะว่า ผมไม่ค่อยได้ลงด้วยอย่างหนึ่งนะครับ ถึงผมจะ ไม่ได้อยู่ดิวิชั่นหนึ่ง แต่ผมก็เล่นนานพอที่พอที่จะรู้ว่าตัวแบบไหนอะต้องเล่นแบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ในที่สุดก็ขึ้นมาได้ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ดูจนจบนะ โอเคแล้วครับ ไปแล้วครับ